สอนตั้งค่ายิงหัวมือถือรุ่น Vivo แพทใหม่ล่าสุด
Yeah.
อัปเดตล่าสุด ดูจบติดหัวแน่นอน
Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how I was made for the real. I swear to God that I'm.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับบนช่องมาทีบีครับว่าจะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะทุกคนก็จะเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวมือถือรุ่น Vivo นะครับทุกคนก็จะเป็นมือถือรุ่น Vivo แพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับแพทนี้นะทุกคนเราจะไปดูการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดนะครับ แล้วเราจะไปดูการวางเป้าทุกระยะแพทใหม่ล่าสุด ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้แอปเล่นเกมแล้วได้หาตังค์ฟรีๆนะครับคนก็แนะนำแอป Happy Dummy นะครับเป็นเกมที่สามารถหาตังค์ได้จากการเก็บ coin ต่างๆ ไม่ว่าจะกิจกรรมต่างๆนะครับ ภารกิจต่างๆ เช่น การเล่นในเกมแล้วก็เป็นภารกิจรายวันนะครับคนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ผมเก็บ coin ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคนก็นี่นะครับภารกิจต่างๆนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ ที่สำคัญคือไม่เสียตังค์เลยสักบาทนะคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการถอนจริงๆนะครับ ในเกมนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าจะถอนได้จริงหรือไม่นะคน ก็กดเข้ามานะครับสำหรับการเติมเงินหน้าเติมเงินนะทุกคนก็ตรงนี้นะทุกคนเป็น ID เกมต่างๆนะทุกคนก็ให้กดเข้าไปตรงแลกบัตร TM นะทุกคนก็เป็น True Money Wallet นะทุกคนก็นี่ครับพอเรากดนะครับลองกดนะทุกคนปุ๊บพอเรากดเสร็จมันก็จะได้เงินตามนี้นะทุกคนถ้าเก็บ coin ครบนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมไปโหลดแอปนี้และเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับรับรองว่าได้เงินจริงแน่นอนนะทุกคน เราจะไปดูการตั้งค่ากราฟิก ตั้งค่ามองรอบต่างๆ ในเกมกันนะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนก็ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 5,000 sub นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนสำหรับการตั้งค่าในเกมนะทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่ามันจะมีการตั้งค่านะครับ เราจะสอนทั้งปรับ DPI ด้วยส่วนหนึ่งนะทุกคนก็จะเป็นการปรับ DPI นะครับ ให้เหมาะสมกับท่านผู้ชมนะทุกคนสำหรับมือถือรุ่น Vivo นะทุกคน ก็ต่อไปนะทุกคนก็สำหรับการตอบสนองนะทุกคนก็มองรอบนะทุกคน ก็ให้ปรับประมาณ 98 นะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับทุกคนก็สำหรับกล้อง Red Dot นะครับ ทุกคนปรับประมาณ 95 นะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับ scope คูณ2นะครับ ปรับประมาณ 90 แล้วก็ scope คูณ4นะครับ ปรับประมาณ 75 นะทุกคน ต่อไปนะครับลำกล้อง sniper นะครับ ก็ปรับประมาณ 70 เป๊ะๆนะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับมุมมองอิสระนะครับสำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับ ให้ปรับ0นะครับ ส่วนใครที่เล่นนะครับทุกคนให้ปรับประมาณ 80 นะทุกคน ส่วนซ่าสำหรับใครนะครับที่ปรับ DPI มองรอบสูงนะครับทุกคนแนะนำให้ลดมองรอบลงนิดนึงนะครับทุกคนก็ให้ลดลงเหลือ 70 60 นะทุกคนสำหรับใครที่ปรับ DPI มากกว่า 1,000 นะทุกคน ต่อไปนะทุกคนก็สำหรับ ช่วยเล็งนะครับเปิดปกตินะครับปุ่มยิงซ้ายให้แสดงตลอดส่วนด้านล่างเหมือนเดิมนะเปลี่ยนอาวุธด่วนอะไรให้เปิดเหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคนต่อไปนะครับทุกคนสัญลักษณ์ความเสียหายก็ให้เป็นแบบเดิมแล้วก็เปลี่ยนปืนอัตโนมัติให้เปิดนะทุกคน เอฟเฟกต์เป็นไม่แสดงเลือดแล้วก็มุมมองอิสระให้เปิดนะทุกคน ต่อไปนะครับปุ่มกระโดดต่างๆเหมือนเดิมยิงก็เป็นแบบใหม่แล้วก็รายละเอียดเพิ่มทีมเป็นโปร่งแสงนะทุกคนประมาณนี้ส่วนด้านล่างนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการปรับแต่งปุ่มธรรมดานะทุกคนก็สำหรับการปรับแต่งปุ่มนะครับปุ่มยิงขวาของผมนะปรับประมาณ67นะครับใครอยากจะปรับใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับผมแนะนำประมาณ 70-80 นะครับทุกคนประมาณนี้ต่อไปนะครับทุกคนอันนี้คือปุ่มสับปืนธรรมดาแล้วก็อันนี้คือปุ่มนั่ง ปุ่มสับปืนด่วนนะทุกคนใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะทุกคนอันนี้คือปุ่มไอวอลตรงนี้นะทุกคนอยู่ด้านบนซ้ายนะทุกคนแล้วก็อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายส่วนนี้คือปุ่มวิ่งนะครับทุกคน แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่ม scope นะครับทุกคนประมาณนี้ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มยิงขวาของผมนะครับเป็นปุ่มกระโดดอยู่ด้านบนขวานะครับทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ผมเล่น4นิ้วนะครับเป็นปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มไอวอลตรงนั้นนะครับทุกคนไอวอลอยู่ด้านบนซ้ายส่วนกระโดดอยู่ด้านบนขวานะครับเล่น4นิ้วนิ้วชี้ประมาณนี้ครับคนต่อไปนะครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นปุ่มใหม่นะทุกคนลูกศรนะทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนเป็นแบบว่าหลอดเลือดเปลี่ยนใหม่เป็นเปลี่ยนสีนะครับเป็นหลายๆสีนะทุกคนก็อันนี้ค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะทุกคนต่อไปนะครับก็การเก็บของอัตโนมัตินะครับสำหรับใครนะครับก็อันนี้ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการเล่นในการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับแต่ถ้าใครอยากจะปรับนะครับคนก็แนะนำให้ปรับนะครับตามใจนะครับส่วนสำหรับความสำคัญในโหมดแข่งขันแบบทีมก็เปิดได้นะครับมันมีแค่ในโหมดแข่งขันแบบทีมนะทุกคน นะครับคนก็ให้เปิดเป็นแบบเร็วเลยก็ได้นะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่ากราฟิกกันนะทุกคน ก็ต่อไปนะครับสำหรับกราฟิกนะครับทุกคนก็กราฟิกนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่แบบว่ามือถือลื่นมากๆปรับระดับสูงไปเลยก็ได้นะทุกคนแล้วก็แนะนำให้ปรับความชัดระดับสูงเปิดให้สุดหมดเลยครับถ้าใครเล่นไหวนะครับส่วนใครเล่นไม่ไหวให้ปรับลดลงมาเป็นทั่วไปหรือว่า ลดลงเป็น Shadow ก็ลดลงให้หมด frame rate ก็ปิดเป็นทั่วไปอย่างนี้นะครับทุกคนส่วนใครนะครับที่แบบว่าสามารถปรับ frame rate สูงได้อย่างเดียวก็เปิดไปเลยนะครับทุกคนต่อไปนะครับมาตรฐานนะสำหรับใครที่แบบว่าปรับเป็นขั้นสูงนะทุกคนก็จะมีแนะนำให้ปรับเป็นทั่วไปนะครับใครที่เล่นระดับสูงได้นะครับก็ให้ปรับเป็นขั้นสูงนะทุกคนทั้งราบรื่นและมาตรฐานนะครับใครแบบว่า เล่นระดับสูงไม่ได้นะทุกคนต่อไปนะครับทุกคนก็ระบบสั่นก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งอันนี้คือผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับระบบสั่นนะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับถ้าจะเล่นนะครับซึ่งมันจะมีการยิงการสังหารการเดินการวิ่งต่างๆทุกอย่างนะครับมันก็จะใช้ ระบบสัตว์นะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูการวางเป้ายิงหัวนะทุกคน ก็เข้ามานะทุกคนสำหรับการวางเป้ายิงหัว เราจะมาวางเป้าทุกระยะนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อปืนนะทุกคนเป็นปืนDesert นะทุกคนประมาณนี้ ปืนเดิมในเกมเหมือนเดิมนะทุกคนประมาณนี้ เราก็จะซื้อปืน SKS แล้วก็ M1887 นะทุกคน หรือว่าซองควงนะทุกคน ก็มาลองวางเป้ายิงหัวกันนะครับทุกคนเหมือนเดิมนะทุกคน ก็เป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงเหมือนเดิมนะทุกคน ลากแบบตัว J นะทุกคน ค่อนข้างเหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคน นี่โดดถอยหลังยิงตามปกตินะทุกคนเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงครับสำหรับปืนDesert นะทุกคน ซึ่ง Desert จะเป็นปืนนัดเดียวนะครับ ที่เราจะ ยิงนะครับ บวกกับ SKS ด้วยนะครับทุกคน ก็นะครับทุกคนการลากนะครับ ก็คือเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้น วางเป้าเหมือนขีดถูกนะทุกคน ส่วนสำหรับใครที่แบบอยากวางแบบตัว J คือเป้าด้านข้างลากขึ้นนะทุกคน โอกาสติดหัวบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวอร์มยิงดูนะครับทุกคน เพราะว่าเพิ่งเล่นตาแรกของวันนะครับทุกคน เนี่ยเป้าใต้เท้าลากขึ้นเห็นไหมครับทุกคน ก็อันนี้คือ SKS ก็ติดหัวแดงเถือกนะทุกคน ถึงจะเล่นตาแรกแต่ก็ลากหัวติดเหมือนกันนะทุกคน เห็นไหมทุกคนเอาเป้าด้านข้างลากขึ้นนะทุกคน แบบด้านบนซ้ายหรือด้านบนขวาก็ได้นะครับ ให้มองเป้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ด้านซ้ายด้านขวาได้หมดทุกด้านนะทุกคน แล้วแต่เลยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้สูตรตายตัวนะครับทุกคน แต่ถ้าศัตรูเดินไปด้านซ้ายก็ลากไปด้านซ้าย ศัตรูเดินไปด้านขวาก็ลากไปด้านขวานะทุกคน ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคน ก็สอนมาหลายคลิปนะครับ เหมือนเดิม ซึ่งการลากนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณแบบหลักๆในแพทใหม่นะทุกคน ก็คือเป้าด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวเจที่ผมพูดไปนะครับทุกคน ก็วิธีการลากก็ตามนี้แหละครับ เห็นเป้ายังไงก็ลองลากดูนะครับทุกคน เห็นไหมครับ มันก็ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ติดง่ายนะครับ เมื่อกี้นะครับสำหรับ SKS นะครับทุกคน นี่เป้าด้านข้างลากขึ้น เห็นไหมครับทุกคน มันก็ยังคงติดหัวอยู่ง่ายมากนะครับทุกคน ใครอยากจะแบบว่ายิงหัวพิ้วๆยิงหัวเร็วๆ แล้วก็ยิงติดง่ายนะทุกคน ก็ให้วางเป้าให้พอเหมาะ แล้วก็ฝึกเล่นบ่อยๆนะครับ บวกกับการปรับ DPI หรือว่ากับการปรับหน้าจอที่เร็วสุดนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ลองระยะใกล้ๆดูนะครับ ระยะกลางก็ติดหัวได้หมดทุกระยะนะครับทุกคน ไม่ว่าจะระยะไกลนะครับ ก็ใช้สูตรคล้ายๆกันนะครับ แค่น้ำหนักการลากต่างกันเฉยๆนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนระยะใกล้นะครับ ระยะจูบนะครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืน M1887 หรือว่าลูกซองควงนะครับ ก็ซองควงก็ยิงไกลยากนะครับคน ซึ่ง damage มันจะเบานะครับทุกคน นี่เราลองยิงเมื่อกี้ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ระยะใกล้ๆนะครับ แต่ยังไม่แบบว่ายังไม่ใช่ระยะจูบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองระยะจูบกันนะทุกคน นี่ระยะใกล้ๆนะครับทุกคนก็ยิงติดหัวแดงเถือกเหมือนเดิมนะครับสำหรับปืน M187 หรือว่าลูกซองนะทุกคนก็ลองลากดูครับ อันนี้คือสับปืนกับลูกซอง Desert ก็ติดหัวง่ายนะครับระยะใกล้นะครับทุกคน นี่เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นปุ๊บปกตินะทุกคนก็นี่เราลองระยะใกล้สุดๆก็คือระยะจูบนะทุกคน ก็คือเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆนะทุกคนปุ๊บเห็นไหมครับทุกคนติดหัวแดงเถือกนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคน ประมาณนี้ก็คือเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆนะทุกคน นี่เห็นไหมครับทุกคนสำหรับการสับปืนนะครับเล่นปุ่มสับปืนด่วนนะครับทั้งปืน Desert แล้วก็ปืน M187 นะครับทุกคนก็ติดหัวแดงเถือกทั้ง2ปืนนะทุกคน นี่เห็นไหมครับทุกคนก็ติดง่ายนะทุกคนเห็นไหมครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับทุกคนก็เห็นไหมครับทุกคนก็คือเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นระยะจูบก็ติดได้เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำเอาเป้าไว้กลางตัวแต่เอาติดติดหัวหน่อยเพราะว่ามันจะค่อนข้างล็อกตัวมากนะครับเพราะว่า เกมมันล็อกเป้าเนาะทุกคนก็ เวลาลากตรงกลางตัวระยะใกล้ๆมากๆมันก็จะ ไม่แบบว่าไม่ค่อยขึ้นหัวนะทุกคน นี่เห็นไหมครับทุกคนก็การปรับ DPI ก็ช่วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ลากแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะทุกคน เห็นไหมทุกคนเราลองสับปืนดูแบบเร็วๆพลิ้วๆนะทุกคนปึ๊บเห็นไหมครับโคตรเร็วแล้วปึ๊บเห็นไหมครับทุกคนตีหัวแดงเถื่อนนะครับโคตรพลิ้วเลยครับทุกคน สะบัดจอไปมานะทุกคนแต่ติดหัวนะทุกคนวางเป้าให้ถูกอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเนื้อจูบแดงเถือกแน่นอนนะทุกคน ลองไปฝึกเล่นกันดูนะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปลองโหมดซ้อมยิงกันนะทุกคนนี่ก็การซ้อมยิงตัวละครนี้ก็พอนะทุกคนเดี๋ยวเรามายิงในนี้กันนะครับปึ๊บนะครับคนก็ตัดมานะครับเปิดปึ๊บนะครับเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นด้านซ้ายด้านขวาติดหมดนะครับเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมว่าไม่จำเป็นต้องลากด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ ด้านขวาก็ติดได้เห็นไหมครับทุกคนปึ๊บกลางตัวลากขึ้นปึ๊บก็ติดหัวแดงเถือกได้นะครับโอกาสติดหัวประมาณ 80-90% นะครับทุกคน นี่เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นนะทุกคนใครเล่น Vivo นะครับก็วิธีการลากก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นอื่นนะครับแทบจะเหมือนกันนะทุกคนก็ใช้สูตรได้ทุกรุ่นนะทุกคนจริงๆแล้วนะครับทุกคนใครจะดูก็ การตั้งค่าก็สามารถปรับตามกันได้นะทุกคนก็คือเป้าด้านข้างลากขึ้นเห็นไหมทุกคนมันก็ยังติดแดงเถือกแล้วก็ติดแบบสะบัดจอแบบพลิ้วๆนะครับเราลองเล่นแบบแนวพลิ้วๆบ้างนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนดู ปึ๊บยิงใหม่ยิงใหม่ปึ๊บติดหัวนะครับทุกคนติดง่ายมากเลยครับทุกคน ก็นี่ครับ17หัวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับทุกระยะแล้วก็การวางเป้าแบบละเอียดนะครับทุกคนในเกมนะครับทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่าวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนก็ใครดูถึงตอนนี้นะครับแล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 5,000 นะครับก็มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยครับทุกคน
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing.